IIFC ถามมาเนาะว่าเฮือนสาวสียังใช้ได้อยู่บ่ ทุกคนเฮือนสาวสียังใช้ได้อยู่เนาะทุกคนเบิ่งท้อสาวสี ปกติสีก็ซักอยู่ข้างในแหละแต่ว่าหัวอยู่ตัวนี้ แต่ก็ใช้ กระตากังเนาะ อยู่ไทยเพิ่นซื้อว่ากังคือเดียวบ่ทนนี่ค่ะ กังตากเครื่องเนาะนี่สิเป็นสีมาลอกตอกต่อยเนี่ยแหละทุกคน สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในช่องสาวสีไส้บัวทอง สบายดีตอนเช้านะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 7 โมง 7 โมง 10 ปลายนาทีทุกคนเมื่อเช้านี้สีก็ได้ลุกมาแต่เช้านะทุกคนตื่นตั้งแต่4 โมงตื่นตั้งแต่4 โมงแล้วก็ ไปนึ่งข้าว แล้วก็พอดีนึ่งข้าวสุกเนาะนึ่งข้าวสุกประมาณ5 โมง5 โมงปลาย6 โมงตรงนี่แหละแล้วสิก็ไปตลาดเนาะไปซื้อ ปลาให้แม่ทุกคนซื้อปลาไว้ให้แม่เนาะ2 ถุงนี่แหละเป็นปลาค้อ แล้วก็เอามาแล้วก็พอดี เฮ็ดอันต้มให้เพิ่นเนาะทุกคนเนาะต้มแบบแกงจืดนะแบบใส่แต่เกลืออย่างเดียวทุกคนเอ้ยใส่แต่เกลือแล้วก็ ใส่ผักอีตู้เนาะเพิ่นกินหักไม้นะกินหักไม้แล้วเพิ่นให้คาร่ำมานะทุกคนก็เลยได้กินแบบนั้น ตอนนี้ก็คือแบบอีแม่ก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วอีแม่แล้วก็ แล้วสิก็เฮ็ด ต้มป่านะทุกคนต้มป่าให้น้าบ่าวต้มป่าไว้แกงไว้ ให้น้าบ่าวน้าบ่าวก็กินแล้วตอนนี้ สิก็คือยังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะแต่ว่าเพราะว่ายังบ่อยากทุกคนเลย มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเนาะสิมาซักเครื่องเพราะว่าสิก็บ่ได้ไปหานประมาณ2 อาทิตย์แล้วบ่ได้ไปหั้นนะก็เลยอยู่กับอีแม่ก็เลย เพิ่น นั่นแหละก็เลย สิก็สิมาซักเครื่องเนาะถือโอกาสซักเครื่องเลยวันนี้แบบ <laughs> มันทิศหนึ่งแล้วบ่สิบ่ได้ซักทุกคนเครื่องก็สิประมาณนี้ <laughs> แล้วก็มีเครื่องอีแม่นำเนาะเพิ่นนุ่งก็บ่ได้หลายทุกคนเครื่องเพิ่นน่ะนะ ซื้อให้อยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่นุ่งเนาะนุ่งก็นุ่งด้านตู้สองตู้นะแบบผู้เฒ่าเขานุ่งหั้นนะ ไปทุกคน มื้อนี้สิก็สิมาซักเครื่องเนาะ ทุกคนน่าจะยังบ่ฮู้เนาะ สิซักเครื่องแบบใดหรือว่าอันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะทุกคนทางในมันก็ปกติค่ะ ปกติสิซักอยู่ข้างในได้แบบซักเครื่องหั่นน่ะอยู่ข้างในแต่ว่ามื้อนี้ก็คือแบบ แจ้งๆแล้วก็อยากอันเฮ็ด อยากซักให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าวิธีการซักเครื่องของสาวลาวเนาะสาวลาวก็ส่วนหลายก็สิซักเครื่องโดยมือเนาะทุกคนเนาะบ่ได้แบบใส่อันตู้ซักฟอกซักผ้าเนาะเพราะว่าบ่มีตู้ซักฟอกซักผ้า สิก็เลยสิมาซักเครื่องให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน แบบแต่ละเทื่อก็คือซักแบบนี้เลยเนาะซักแบบนี้เลยปกติสิก็ซักอยู่ข้างในแหละแต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิมาซักให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้ก็วางแน่แล้วก็พอดีซักเครื่องแล้วทุกคนซักเครื่องแล้วก็สิพาแม่ไปอันนั้นเนาะไป ไปหาหมอ อยู่แถวพุ่นแหละ เดี๋ยวสิกะสิพยายามซักเครื่องประมาณ 10 โมงเนี่ยสิพาเราไปทุกคน ทุกคนอันนี้ก็คือกระตากังเนาะ อยู่ไทยเพิ่นซื้อว่ากังคือเดียวบ่โทษนี่ค่ะ กังตากเครื่องเนาะนี่สิเป็นสีมาลอกตอกต่อยเนี่ยแหละทุกคนเวลาเฮาซักแล้วเนาะซักแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็คือบ่ได้ใส่น้ำยาประพนมทุกคนเพราะว่าสีลืมซื้อมา ก็ยาเนาะซักแต่ ยา ผงซักพอกก็ได้เนาะใส่แต่ผงซักพอกก็ได้แฟบ <laughs> แฟบทุกคนเลยอันนี้ก็ใส่กระตุกไว้เนาะใส่กระตุกแบบสีไว้มันจังถอกง่ายค่ะนะอันนี้ก็คืออีแม่ได้เพิ่นถอกใส่นี่ได้ อันนี้ก็สิเป็นกังทุกคนอยู่ไทยซื้อว่ากังคือเดียวบอก กังตากเครื่องอันนี้ก็ น่าจะนำเข้าจากประเทศไทยนะทุกคนเนี่ยส่วนหลายแบบเครื่องไซส์สอยก็มาจากประเทศไทยพุ่นเลยทุกคนเลย เครื่องกับสองกระต้ามื้อนี้ก็อันนี้ค่ะถือว่าปกติได้ทุกคนเลยปกติที่สีซักเนาะแต่ละเทื่อเนาะมื้อนี้ก็มีเครื่องอีแม่เข้ามานำอีพ่อเพิ่นไปอันภาษี เครื่องเพิ่นก็น่าจะยังพอนั้นอันนั้นปานใด ก็เลยมาซักของแม่ก็บ่หลายทุกคนส่วนหลายก็เครื่องสี ประมาณ 5-6 ตู้เนี่ยอยู่ข้างในอีกเดี๋ยวสีจะไปเก็บมานะทุกคนป่ะทุกคนก่อนอื่นหมดสีกะสีมาเอาน้ำใส่กระซามก่อนเนาะ ว่าสิโป่มได้นี่นะ นี่ทุกคน <laughs> อ้าวข้าวสารให้อย่างลูกมาเลยทุกคนข้าวสาร มาให้มาให้ IFC เบิ่งแน่มาเร็ว มาเร็วออกมาทุกคนนี่ทุกคนไอ้ก็จะเป็นกระซ้ำเนาะกระซ้ำกะอยากซอสแน่แล้วทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไซส์ได้อยู่ก็พอไซส์ได้อยู่กับตัวนี้ซอส ตัวนี้ก็ซอส ไปทุกคนเดี๋ยวสิจะปุ่มน้ำเนื้อปุ่มน้ำเข้ามาเดี๋ยวจะใส่ท้อ ทุกคนอันนี้ก็คือท้อเนาะ เมื่อกี้สิไป เพื่อสิฮอทุกคนได้ค่ะ ได้มาแต่ผู้ใดทุกคนเลยเพราะเสียน บอนเทียนเสียนนางลิ้นผู้แหละได้ แบบนี้ โป่มน้ำก่อน มีIIFC ถามมาเนาะว่าเฮือนสสียังใช้ได้อยู่บ่ ทุกคนเฮือนสสียังใช้ได้อยู่เนาะ น้ำประปาบ่มีทุกคนมีแต่น้ำสร้างเนาะใส่น้ำสร้างเอาส่วนหลายกะ เดี๋ยวนี้ก็คือเขาอยากนำใส่บาดาลแล้วทุกคนน้ำบาดาลแล้วก็คือเขาเจาะลงไปนะเจาะลงไปในดินแล้วก็โป้มน้ำขึ้นมากะสไตล์ใดนั่นแหละคือกันแต่ว่าเขาใส่ก๊อกเนาะใส่ก๊อกเอา อันนี้ก็คือยังโป่งอยู่ทุกคนน้ำสางนั่นแหละน้ำสางเฮือนสีนั่นแหละ กะสร้างกะสร้าง ไผว่างก็มาซักเสื้อสีในเด้อ <laughs> อันนี้ก็แบบนี้ก็คือซักตั้งแต่น้อยตัวใหญ่เนาะทุกคนเนาะซักสีซักไปนี่ ใส่แฟบเลยทุกคน ซักตั้งแต่น้อยจนใหญ่แบบซักเสื้อขาวเนาะซักเสื้อขาวไปโรงเรียนกะซักไปนี่เลยคน <laughs> ตอนยังน้อยอีแม่ซักให้เนาะซักกะคือว่าอะไรทุกคนตอนยังน้อยค่ะสิอยากว่า อาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งค่ะ นุ่งโตหนึ่งค่ะเลยจนทั้งดำทั้งแร่คือว่าเลยทุกคนตอนยังน้อยเฮาบ่ฮู้จักหั้นนะก็คือแบบสามารถนุ่งซ้ำได้แต่ว่าพอเฮาใหญ่ขึ้นมาก็คือนุ่งซ้ำบ่ได้แล้ว <laughs> ต้องได้ซักตลอด ขยี้ขยี้ให้มันแรงทุกคน อากาศมื้อนี้ก็เย็นๆเลยทุกคนเลยเย็นๆแต่ว่าบ่ได้หนาวปานใดพอดี ป้าไว้โดนมันกับหัวเดี๋ยวโทษเลยเพราะว่ามันหัวอยู่ตัวนี้ค่ะ แต่ก็ใช้ได้อยู่แต่สิจะเอาน้ำขึ้นไปในห้องน้ำเนาะ เอ๊ะลืมมันแล้วเลย ลืมแผงทุกคนอยู่ไทยซื้อกันว่าอย่างวะ อันนี้ก็คือแผงนะ ใส่กันถั่วมันไปอยากเข้มข้นกันไป มาเด้อไผวางเด้อไผวางมาซักเครื่องสสีนะเด้อ นั่นก็คือสีเลยทุกคน เอากระดุมออกก่อนนะ เวลาแบบเครื่องทุกคน <laughs> เครื่องเต็มกระตาหะนะเนาะ เครื่องเต็มกระตาหะนะอุกใจอีหลีมื้อใดที่ซักแล้วคือแบบโล่งโล่งขนาดเลย เซาซีซักเครื่องกับบริซัก กระดักกระดอทุกคน <laughs> แบบ คือแบบบ่ได้ซักสะอาดปานนั้นหะนะ มันขี้ค้านทุกคนขี้ค้านยีมัน แต่ก็ซักพอเป็นไปนี่แหละบ่ได้ซักคักกระดักกระดอหรอก ตัวใดที่ว่าอันเฮามักหั้นนะทุกคน เครื่องตัวใดที่ว่าเฮามักหั้นนะแบบถนอมหั้นนะโอ้ยซักโดนเลยตัวนะคะแต่ถ้าเครื่องแบบนุ่งปกติหาโอ้ยยามัน โอ้ย เปื้อน เปียกหมดเลยอ่ะ ให้ว่างมาซักสสีในเด้อ เพื่อสิแล้ว มือนั้นทุกคนมือนั้นสสีซักอันซักผ้าเหยียบอะไรแบบนั้นก็เหยียบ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 กระโดดเติบ จะซักมือค่ะบ่ไหวทุกคนเลย มือไง มือนี้ก็คือบ่ได้ใช้น้ำยาเลยทุกคน บ่ได้ใช้น้ำยาผ้านุ่มเลย ผงอา เพราะว่าสสีลืมซื้อมาลืมเพราะมันเบิด บ่ได้ซื้อมาซ้ำ เป็นทรง อ้าวดุยมาสวยแม่บ่ดุย ทุกคนดุยมา สวยแม่บ่ ตอนนี้ก็7 โมงทุกคนเลย7 โมงประมาณ7 โมงครึ่งแหละเดี๋ยวนี้ อากาศจะกำลังดีเลย อากาศพอดีค่ะ ใครแต่ซักเครื่องแล้วมันแห้งไวนะทุกคนเพราะว่ามันมีลมเด้มีลมได้ ลมมันมาตลอด สสิซักเครื่องก็ประมาณนี้แหละคน บ่ได้ซักดุนนะ ไม่ไหวถ้าซักดุน ซักเครื่องให้แม่ก่อน อันก็เครื่องคุณแม่ เพิ่นก็บ่ได้สู้นุ่งดอกทุกคนแบบเครื่องซื้อให้ใหม่ค่ะบ่ได้สู้นุ่งได้ นุ่งแต่เครื่องเก่า <laughs> สิ่งที่ขี้เกียจที่สุดก็คือการซักผ้า แต่ก็ได้ทำทุกคนเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดเราก็ได้เฮ็ดอยู่ดี เพราะว่ามันบ่มีไผเฮ็ดเด้เราก็ต้องเฮ็ดเด้ เอาน้ำขึ้นอยู่เด้อทุกคนเลย เสื้อแขนยาวสีเน้นแถวคอนะ ตอนนี้คือแบบคาดแขนแล้ว <laughs> จับเสื้อหลาย ก็บีบออกทุกคน <laughs> บีบออกไปเลย ส่งคุณแม่นี่ค่ะ ฟองก็หลายทุกคน ฟองเยอะมาก ดินผู้เดียวทุกคน สมัยตอนยังน้อย ทุกคนสเซียนซักเครื่องกาเซียนเนาะมือนั้นเนาะพาเดียวลิ้นเดี๋ยวนี้แหละแล้วก็พิษเดียว เป่าซะเดียวจ้ะ เป่าเป่าเป่าซะเดียว แต่ก็เครียดเดียวแล้วก็เนี่ยใครกาหน้ายุ่งหน้าแล้ว คิดฮอตอาเซียนนะทุกคนเนาะ อาเซียนเขาไปอยู่ทาง ไม่ต้องซักมากหรอก สิ้นแต้มทุกคน สิ้นแต่อีแม่ วันที่สี่ถ่ายคลิปกะสิ้นอีแม่อะไรทุกคน <laughs> สิ้นแต้มเนาะ ซักไปเลยซักไปเลย น้ำกระลุนเลยกันอ้าว ทุกคนน้ำล้นแล้วกัน เดี๋ยวซีจะไปมอสกันเนาะแล้วก็จะเปิดใหม่ ทุกคนเบิ่งท้อสสี <laughs> ขาดหลายจุดเด้อทุกคนเอ้ย อันนี้ก็คืออันพยายามโตและพยายามอันนั้นใส่แล้วทุกคนแต่ว่ามันยังอันนั้นอยู่มันยังหัวอยู่เดี๋ยวสีจะแปลงก่อน เต็มเลยตอนนี้ ทุกคนผ่านมาแป๊บเดียว เดี๋ยวสีจะไล่เสื้อผ้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือแดดออกเลยทุกคนเลย แดดออกพอดีอุ่นๆนะ กำลังอุ่นเลยอ่ะ นี่คือฝุ่นสั่งเลย เดี๋ยวสิตะไลเสื้อผ้านะทุกคนเนาะ สีลายแต่เทือกับสองน้ำเด้อทุกคนเลยสองน้ำลาย แดดกำลังดี เริ่มไล่กันเลย ซักแล้วก็มีแห้งทุกคน <laughs> มีแห้งแล้วก็ มาไล่ต่อไล่แล้วก็ตากเนาะ มีหลายขั้นตอน แป๊บเดียวนะคะ ส่วนหลายก็มีแต่เครื่องสสี แค่อีแม่กันหน่อยเดียว สีจะไล่แบบนี้ไปสองฮอบนะทุกคน ถ้าว่าไล่หลายฮอบก็นี่ก็อาจสิบ่ไหวเพราะว่าย่าน้ำมันแห้งทุกคน ย่าน้ำมันแห้ง อีกอย่าง <laughs> มื้อนี้สีลืมซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มทุกคนบ่ได้แซ่ซ้ำ ไล่แล้วก็สิไปตากเลย วิธีไล่ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก อ้าว กระต่ายสักที กระต่ายก่อน นะคะก่อน ไล่แล้วก็ยังสิไปตากอีกแล้วทุกคนเลย ทุกคน ถึงเวลาที่จะต้อง <laughs> เอาไปตาก โอ้ยหากันแล้วทุกคนเอ้ย เสียนไล่สองเถือเนาะ เทือที่สามก็คือใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มทุกคนแต่ว่ามื้อนี้สีบ่ได้ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมา ก็เลยบ่ได้ใส่เอามาตากกันเลยทุกคน ตากคือเก่าทุกคน ส่วนหลายค่ะสีมากไว้เฮ็ดไปนี้ก่อนเนาะเฮ็ดไปนี้แล้วจับไปตากอยู่ฮาวเพราะว่ามันง่ายถูก มันจังแบบบ่ฮ้อนแดดเท่านี้ค่ะนะแบบสมมุติยามฮ้อนกะ เฮ็ดไปนี่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วกะ จะไปห้อยห้อยห้อยเลย เพื่อสิแล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> ตั้งแต่เช้า ตอนนี้คือแดดแรงมาก กว่าจะเสร็จ ใครว่างก็มาซอยสีหน่อยเด้อ หัวจนหนุ่ม <laughs> สูงก็ได้ นักเติบได้ อุ้ยอุ้ย ยามันอันนั้น เฮ็ดเป็นคนเฮ็ดเทื่อละอันไปนี่ หมวกสีกับสีแบบนี้ <laughs> บ่มีอันนี้ไปได้เลย เปิดไปเลย เสื้อแขนยาว กัง <laughs> ทุกคนเบิ่งนะ อยากหมุนบ่ได้อยากย่อเบิด แต่ก็ไม่เป็นไร ลมบ่อยๆเด้อคนตอนนี้นะ ลมบ่อยๆเลย เหมาะแก่การบ่อาบน้ำ <laughs> ถ้าอาบน้ำเนี่ยอ้ายตาย เย็นมาก เฮ็ดแล้วเราก็ไปตากนะคุณเนาะ มันจะง่ายโอ๊ยโอ๊ย เออลูกเนี่ย ตกเลย ไม่เป็นไรล้างเอา ล้างเอาใหม่คุณบางที่มันกระตกได้ เพราะว่าอัน นี่มันบ่เข้ากับเสื้อเขาเนาะ กังเนาะ กัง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  ไปทุกคนเดี๋ยวสิจะเอาไปตากก่อน เอาไปตากกันวันนี้เลยคน จับไปใส่ละอันมันนี่แหละ สิตากใส่อันนั้นเลยคนห่าวตากห่าวพักอีแม่เลยนะ จะเอาไปก่อน ทุกคน และตอนนี้สีก็ได้ตากเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อสิซักแล้ว เพื่อสิตากแล้ว แล้วก็เพื่อสิเก็บเครื่องมาหยังแล้ว ทุกคน <laughs> สีลืมเอาเครื่องอีแม่มาซักเนาะ เพิ่นห้อยไว้ ห้อยไว้อยู่นะ แล้วก็อยู่ในห้องน้ำ สีลืมเลย ตอนนี้ก็คือแบบสีก็ซักของสีแล้วเรียบร้อย <laughs> เพิ่นหากะมาบอกสาวสี <laughs> แล้วอันนี้ก็วิธีสี หลังจากจบคลิปนี้สีก็สิไปซักให้ลาวทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนี่แหละ ตั้งแต่ 7 โมงเนาะ 7 7 8 9 10 3 ชั่วโมง <laughs> เพื่อสิแล้วทุกคนเลย แต่ละมื้อ แต่ละเทื่อที่ว่าสีซักเครื่องก็จะประมาณนี้ทุกคนเลย อยู่เฮือนบ่ได้มีตู้ซักผ้าเนาะ ก็เลยแบบซักมือ ซักมือนี่ก็ซักตั้งแต่ยังน้อยแล้วทุกคนเลย ตั้งแต่ยังน้อย ตั้งแต่เฮียนประถมแบบฮู้จักซักเครื่องซักของก็ซักเองมาตลอด ซักไว้นี่ทุกคน อีแม่ก็ซักแบบนี้ อีพ่อก็ซักแบบนี้ตลอดเลย ปะทุกคน สีกะสิได้ขอตัวไปเฮ็ดกินตอนเที่ยงเลยเนาะ ตอนนี้อีแม่เพิ่นกะนั่งฟิงไฟอยู่ สีกะมาซักเครื่อง เดี๋ยวจบคลิปนี้สีกะสิได้ไปซักเครื่องให้ลาวเนาะ เพราะว่าบ่ได้หลายดอก ประมาณห้าหกโตนี่แหละทุกคนเลย ปะทุกคน สีจะได้จบคลิปแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีแหน่เด้อทุกคนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาเบิ่งกันว่าคลิปต่อไปสีจะเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย